ทาง Nanlite ได้ออก product มาใหม่ PavoTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ไฟ tube แท่งขนาด หนึ่ง เมตร น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบ กรัม ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมี product ตัวใหม่นะครับของทาง Nanlite ซึ่งออกมาตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ซื้อไม่ได้นะครับ ไม่ต้องถามเลยว่าจะซื้อหรือเปล่าสำหรับตัว product ตัวนี้นะครับ ต้องซื้อแน่นอนสำหรับสายทำวิดีโอนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ หรือว่าเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ที่มีราคาค่อนข้างถูก แล้วก็ได้ไฟที่ค่อนข้างยาวนะครับ แน่นอนเลยครับ ตัวนี้จะเป็น Nanlite PavoTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งราคาที่เขาออกมาเนี่ยนะครับ เป็นราคาที่ค่อนข้างเร้าใจนะ หลอดเดียวอย่างนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเอง ถือว่าเป็นไฟแท่งที่มีขนาดยาว แล้วก็ราคาดีมากๆเลย ไอ้ไฟพวกนี้ รุ่นพี่ที่เขาออกมาก่อน นี่ครับ เป็นตัวนี้ Nanlite PavoTube ทู หก ซี นะครับ ตัวนี้ณปัจจุบันราคายังอยู่ สามพันเก้าร้อย บาทอยู่เลยนะครับ แต่ตัวนี้ออกมายาว หนึ่ง เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ราคาขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้สำหรับสายวิดีโอนะครับ ซื้อเป็นแบบ one kit ก็ได้ หรือว่าซื้อเป็นแบบชุด สี่ ก็ได้นะครับ เพราะว่าชุด สี่ แท่งของเขาเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าตัวเดียว สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้นะครับ Nanlite PavoTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ เขาดีไซน์ออกแบบมาให้พกพาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าเรื่องของน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากๆ สองร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เป็นสีขาวนะ แต่ว่าตัวไฟ แอล อี ดี ข้างในของเขาเนี่ยมีความสามารถเยอะแยะมากมายเลย ไฟที่ใช้อยู่เนี่ย บางทีมันก็สว่างเกินความจำเป็นนะครับ ตัวนี้เป็น Nanlite PavoTube สามสิบ ซี ตัวนี้ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงกว่าตัว ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักที่เยอะนะครับ แต่กำลังไฟของเขาเนี่ยเยอะกว่าพวกงาน outdoor อาจจะเป็นตัวนี้ที่เหมาะนะครับ แต่งานสำหรับทำเป็น home studio แบบที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะครับ กำลังไฟแค่ แปด วัตต์ของ ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้เพียงพอนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้เอ่อเอาใจสายทำ home studio มากๆ หรือว่าสายถ่ายภาพนิ่งนะครับ ตัว ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยรับรองว่าใช้งานได้แน่นอนเลย เรื่องของน้ำหนักของเขาเนี่ยพกพาได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็รูปลักษณะของเขานะครับ ด้านหน้าจะเป็นเรียบๆไม่มีอะไร นี่ด้านหน้าจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นหลอดไฟพร้อม soft ในตัวนะครับ ทำให้แสงของไฟตัวนี้ค่อนข้างนุ่มนะครับ ไม่ hard เกินไปนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นด้ามจับสังเกตดูดีๆนี่เหมือนปลอกแฮนด์บิดมอไซค์เลยนะครับ เราสามารถที่จะจับตัวนี้ได้เพื่อทำการ ถือถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะต่อเข้ากับตัวขาไฟก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีรูเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่มาให้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับจะมี สาม ปุ่มมาให้ก็คือปุ่มเปิดปิด ปุ่มเปลี่ยนโหมด แล้วก็ปุ่ม dim ไฟหรือว่าปรับลดเพิ่มแสงของไฟนะครับ ตรงนี้มีมาให้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพอร์ตแบบ Type C แน่นอนครับว่าไฟตัวนี้มีแบตเตอรี่ built-in ในตัวนะครับ เราสามารถที่จะยกเอาหลอดไฟแค่นี้ไปใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเสียบปลั๊กไฟบ้านหรือแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ในตัว PavoTube ทุกซีรีส์ของ Nanlite เนี่ยมีแบตเตอรี่ built-in ในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้มีแบตเตอรี่ built-in นะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ถ้าเกิดเราเปิดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานถึง ห้าสิบหก นาทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา dim ลงมาเนี่ยอยากใช้งานแบบนานสุดๆ ก็คือที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ถึง สามจุดห้า ชั่วโมงนะครับ สาม ชั่วโมงครึ่งเองนะ ก็ถือว่าค่อนข้างยาวนานสำหรับการ dim ไฟลงมาต่ำ ตัวนี้นะครับ เรื่องของความตรงสีเนี่ยไม่ต้องห่วงคือเอ่อไฟของทาง Nanlite ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับ ซี อาร์ ไอ ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า แน่นอนนะครับ ไฟที่มีค่า ซี ไอ กับค่า ที แอล ซี ไอ เนี่ยสูงกว่า เก้าสิบห้า ขึ้นมานะครับ รับรองได้เลยว่าไฟตัวนั้นสีตรงนะครับ เพราะว่าเวลาเรานำไปถ่ายพวก product อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดเจอไฟที่ไม่ได้คุณภาพ ค่าสีแบบไม่ตรงเลยเพี้ยนเลยนะครับ ทำให้สีของตัว product เนี่ยมันเพี้ยนได้นะครับ อันนั้นค่อนข้างซีเรียสนะ โดยที่ตัว PavoTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้มีค่า ซี อาร์ ไอ อยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็ ที แอล ซี ไอ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเกิน เก้าสิบห้า นะครับ ทั้ง สอง ค่าเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของค่าความตรงสีนะครับ ผ่าน ในตัวนี้นะครับ มีทั้งโหมดไฟแบบธรรมดาเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อตอนข้างต้นนะครับ เป็นไฟแบบเอ่อ แอล อี ดี ธรรมดา เป็นไฟแสงขาวแสงเหลืองนั่นแหละครับ ปรับได้ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน แล้วก็ปรับจนไปถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ สามารถที่จะปรับเป็นไฟแบบ อาร์ จี บี ก็ได้ ก็คือไฟสีแบบเนี้ย เราสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะ เราสามารถที่จะปรับได้นี่เห็นไหม พอเรากดค้างกดไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นี่มันจะเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะควบคุมผ่านตรงนี้ได้นะ แต่ว่าควบคุมผ่านไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ได้เป็นการควบคุมผ่านแบบละเอียดนะครับ เราไม่สามารถที่จะเซตค่าแบบละเอียดได้นะ ตรงนี้ถ้าเกิดเรา dim ไฟผ่านอันเนี้ย มันจะเพิ่มขึ้นมาทีละยี่สิบนะครับ ก็คือศูนย์แล้วก็ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันของทาง Nanlite เนี่ย สามารถที่จะปรับละเอียดได้ทุกค่าเลยนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการ dim ไฟเนี่ย ก็ปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบละเอียด แล้วก็ปรับการตั้งค่าสี อาร์ จี บี อะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่ปรับได้แบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมีโหมด เอฟเฟกต์ มาให้ถึง สิบห้า แบบนะครับ อันนี้คือหลักๆของไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเอาไฟตัวนี้ออก ปึ๊บ แล้วก็เอาไฟตัวนี้ไปวางแทนนะครับ ก็โอเคนะครับ เห็นไหมว่าแสงเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อันนี้คือความสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ถ้าเกิดมาใช้กับงานถ่ายภาพนิ่งนะครับ ถ่ายแบบถ่ายรถอะไรต่างๆนะครับ ที่ต้องใช้ไฟ อาร์ จี บี นะครับ ผมว่ากำลังไฟ แปด วัตต์ของตัว ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้เพียงพอนะครับ หรือว่าจะนำมาแต่งฉากแบบนี้ ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานแน่นอนนะครับ เพราะว่าของเขามีราคาค่อนข้างถูก ถือว่าออกมาเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับ ที่จะช่วยทำให้คนที่อยากมีไฟแบบ อาร์ จี บี แบบแท่งยาวๆนะครับ ได้ใช้งานกันนะครับ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอื้อมถึงได้ทุกคนเลยไม่แพง แต่ถ้าเกิดเป็นไฟแบบ อย่างเงี้ย พวก สิบห้า ซี สามสิบ ซี สิบห้า เอ็กซ์ อย่างเงี้ย ราคามันค่อนข้างสูงโดดนะครับ แล้วก็กำลังไฟบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้กำลังไฟสูงขนาดนั้น แต่ว่าต้องมาซื้อไฟที่มันราคาค่อนข้างสูงขนาดนี้เป็นระดับมือโปรนะครับ ก็อาจจะทำให้ยังตัดสินใจซื้อไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ต้องคิดมากเลยครับ คือราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างถูกนะ เลยทำให้เราตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อแอปพลิเคชัน แล้วก็ลองปรับตั้งค่าต่างๆของไฟตัวนี้ดูนะว่ามันได้ละเอียดขนาดไหนนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานเจ้าตัว Nanlite PavoTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ดูนะครับ โดยสั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันของทาง Nanlite นะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันกันเลยครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาจะโล่งๆอยู่เวลาเพื่อนๆเข้าไปใหม่ๆนะครับ ให้กดขีดสามขีดตรงนี้แล้วก็ New Scene นะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อได้เลยนะครับ ผมจะตั้ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ซีนมาแล้วหนึ่งซีนนะครับ แล้วคราวนี้เราก็กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ เขาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาให้เราก็กดบวกไปเลยครับ ใช้เป็นบลูทูธนะครับปุ๊บวิธีการกดรีเซ็ตเจ้าตัว ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ก็คือกด สาม ปุ่มพร้อมกันค้างไว้จนมีไฟสีน้ำเงินกระพริบขึ้นมานะครับ ไฟที่หลอดของเขาเนี่ยจะกระพริบเป็นสีน้ำเงินนะครับ สองสาม ทีนะ แล้วคราวนี้ดูที่หน้าจอแอปพลิเคชันของเราก็จะมีตัว PavoTube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือเขาได้ทำการรีเซ็ตบลูทูธเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่นำไปใช้ใหม่ๆแล้วไม่เจอสัญญาณบลูทูธนะครับ ให้ทำการรีเซ็ตบลูทูธก่อนนะครับ สัญญาณบลูทูธถึงจะขึ้นแบบนี้กด สาม ปุ่มพร้อมกันค้างไว้นะครับ แล้วเข้าไปเลยกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เรามาดูโหมดแรกนะครับก็คือ ซี ที ที Mode อันนี้คือโหมดที่เขามีมาให้นะครับ เราสามารถปรับตั้งค่าไฟได้แบบละเอียดแบบนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะว่าถ้าปรับที่ตัวไฟเนี่ยเราปรับได้ทีละยี่สิบนะครับ แต่ถ้าเกิดปรับที่แอปพลิเคชัน เราสามารถที่จะเซตค่าได้แบบละเอียดเลย อย่างเช่น dim ไฟแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า ซี ซี ที นะครับ ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน เป็นไฟสีส้มๆแบบนี้นะครับ จนไปถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน ก็คือไฟสีขาว ปรับได้ค่อนข้างง่ายแล้วเราก็เห็นค่าทั้งหมดนะครับ ได้ค่อนข้างง่ายนะ ผมแนะนำให้ใช้ผ่านตัวแอปพลิเคชันดีกว่านะครับ เพราะว่าในตัวไฟของเขาเนี่ยมีปุ่มมาแค่ สาม ปุ่มเอง เราไม่สามารถที่จะปรับค่าได้แบบละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีตัว tint ด้วยนะ G ทับ M ตรงนี้นะครับ ปรับโทนสีของไฟได้เขียวกับม่วงนะครับ ถ้าใครที่เน้นเรื่องของสีไฟจริงๆ ก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือโหมด ซี ซี ที ต่อไปเป็นโหมด เอช เอส ไอ นะครับ ก็คือโหมดไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะครับ โหมดไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้เราสามารถที่จะเลื่อนวงล้อได้เลยครับ อยากให้ไฟ tube ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีอะไร เราเลื่อนไปได้เลยแบบนี้นะครับ ใช้งานได้เหมือนพวกตัว สิบห้า เอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ เลยนะครับ อันนี้ไม่แตกต่างกับตัวไฟราคาหลักหมื่นกว่าบาทของทาง Nanlite เลยนะ อันนี้คือรุ่นแบบเป็นไฟ อาร์ จี บี ที่แบบเริ่มต้นนะครับ จับจองได้แบบง่ายๆ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ set hue ได้นะครับ นี่แบบนี้ในการเล่นสีไฟเนี่ยสามารถที่จะเซตได้หลายแบบมากเลย แล้วก็เรื่องของความเข้มของสีนะครับ เราก็มาปรับที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อยากให้มันเข้มจางขนาดไหนปรับได้เลย แล้วก็ delay ค่อนข้างน้อยมากเลยเห็นไหมว่าผมสั่งปุ๊บมันทำงานปั๊บเลยนะครับ แล้วก็จะมีในการใช้งานแบบดูดสีนะครับ เปิดตัวกล้องมาเลยปุ๊บตรงนี้เขาจะมีให้เราดูดสีนะครับ เราสามารถเลือกดูดสีได้เลยว่าจะใช้เป็นสีอะไร สมมุติว่าผมจะดูดสีนี้ ผมกดถ่ายปุ๊บแบบนี้แล้วกด done นะครับ แค่นี้เองไฟของเรานะครับ จะเปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยอ่ะลองดูดอีกสีหนึ่งดูเป็นสีแดงนะครับ นี้กดถ่ายปั๊บแล้วก็กด done นะครับ แค่นี้เองไฟของเราก็จะทำการเปลี่ยนสีเปลี่ยนทั้ง hue เปลี่ยนทั้ง saturation นะครับ อันนี้คือโหมด เอช เอส ไอ Mode นะครับ หรือว่าโหมดไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะอืมเปลี่ยนได้ค่อนข้างดีกำลังไฟ แปด วัตต์ของเขาเนี่ยดูสิ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่ากำลังไฟเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมด Effect Mode นะครับ Special Effect มีมาให้ทั้งหมด สิบห้า แบบ เราสามารถเลือกปรับตั้งค่าต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้เลยนะ ไฟราคา สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกับไฟตัวละหลักหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจบสำหรับคนอยากได้ไฟ tube แท่งจริงๆเลยนะครับอันนี้คือโหมด Special Effect ตัวนี้มามีมาให้ถึง สิบห้า แบบนะครับ ต่อไปก็เป็น Pixel Effect นะครับอ่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับไฟหลัก สามพันหนึ่งร้อย บาท มีโหมด Pixel Effect มาให้ด้วย เราปรับตั้งค่าได้เลย เลือกโหมดได้เลยนะครับว่าอยากเปลี่ยนเป็นโหมดอะไร ดูสิ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่เป็นไฟแบบสายรุ้งแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมเปลี่ยนได้เหมือนกับตัวไฟตัวแพงๆของเขาเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวไฟแท่งของทาง Nanlite นะครับ ตัว PavoTube T แปด เจ็ด X ตัวนี้นะครับ เป็นไฟที่ค่อนข้างราคาประหยัดแถมได้ไฟที่เป็นรูปร่างลักษณะแท่งยาว หนึ่ง เมตรนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเงี้ย PavoTube สอง หก ซี นี่ครับ ความยาวแค่นี้เองราคา สามพันเก้าร้อย แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ทำไมเราจะไม่ซื้อใช่ไหมครับสำหรับสายวิดีโอต่างๆนะ หรือว่าจะเป็นสายภาพนิ่งที่ตอนนี้นิยมนำมาถ่ายภาพนิ่งในการลากไฟถ่ายภาพรถต่างๆ ในการลากไฟนะครับ ไฟ อาร์ จี บี เนี่ยถือว่าเข้ามามีส่วนสำคัญมากๆ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคหรือว่าไฟตัวไหนของทาง Nanlite มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ